ก็ได้บ่ได้
ยาย
เออ เอาผ้าพ่อใหญ่
ใจว่า
เอาผ้าพ่อใหญ่หอมแก้ม
เงินเราร้อยเดียวนี่
ตาทิ่มแหละ
นี่พ่อใหญ่เราได้พันเด้พ่อใหญ่ เอออันเป็นที่รักของลูกหลานนี่พ่อใหญ่ เท่านี้ เท่านี้เป็นอีหยัง
คุณย้อนแย่
นี่เด้ก็ให้ร้อยหนึ่งได้แม่
เออ
อายโอ๊ตมาให้เล่า
ไอ้ตา
เอ็กต้า
ไอพีโอบ้างตาพีโอ
เอาให้
เงินตัว
ร้อยหนึ่ง
นั่งลง
นั่งลง
ล่าง
สมทบร้อยหนึ่ง
อันแหละมีซ้ำนั่นล่ะ
อะไรอะไรบอกล่ะ
ร้อยหนึ่งก็เอาปันไดเราไปซื้อเลขตัว
โอ้ย
เออ
ไป
เอออวยพรให้หลาน
บักลาก็ยังหูจักขวบเนาะเอาหัวมันขึ้นเลยเอาหัวคนขึ้นแน่ อย่าหัวคนลูกลูก
อ้าวเพิ่นจะมาหาเหรอ
โอ้มาจับกล่องให้แน่นี่
มาจับกล่องคนสิมอบเด้อบาทนี่
อันแหละ
เนี่ย
บักลา
มาถ่ายเขาแน่
อวยพรแล้วอวยพรซะก่อน
กับวิธีใหญ่เหรอ
นี่กับเงิน
เออไม่ใหญ่
ร้อยหนึ่งกับเงินนะเงินของโอ้ได้สมทบร้อยหนึ่ง
บักลาบักลาแห้งอัน
เอออวยพร
เป็นคนดีเนาะบักลา
ก็ดีเหรอ
เป็นคนดีตัวบักลากูเสียมาใหญ่ไว้ไวอยู่
เที่ยวมาหาแนวกิน
ได้กินอิ่มเลยก็เมื่อเนาะ
นั่นบอกอวยพร
เนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อบักลาปีใหม่บักลาใหญ่เป็นบาเป็นสาวนางอีหยังเดี๋ยวปลูกลงน่ะ
ขากล่องใหญ่นั่นแหละซ้ำนั่นร้อยหนึ่งเอาตัว
ได้แล้วเนาะ
หันใจบ่ว่า
โอ้นี่เอานี่เอานี่โอ้สมทบร้อยหนึ่งนี่เอานี่
โอ้คือได้หอใหญ่แท้เนาะบาทดิ
สมทบร้อยหนึ่ง
บาทนี้
นั่งลงหมอบอีกสมทบร้อยหนึ่งนี่
เลย
โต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 
เอา
สงสัยได้เป็นตลับรอบดิ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ สมทบร้อยหนึ่งเด้ออ่ะอวยพรแน่ๆอวยพรแน่
เออสุขภาพแข็งแรงเด้อลำลำรวยๆเด้อเด้อ
ๆร้อยหนึ่ง
เปิด
เปิดเบิ่งดูบาทนี้มันร้อยหนึ่งอยู่บ่
อวยพรหลายๆในไม่ร้อยหนึ่งก็ได้
เปิดดูบาทเปิดเบิ้ง
อวยพรเบิ้ง
ร้อยหนึ่งเปิดแล้ว
อวยพรอันสมร้อยหนึ่ง
100 บาท
โว้แบงแดงแบงแดงแบงแดง
100เขาอ่ะ
แรงซิปยี่ได้หันนะ
เบี่ยงซิปอยู่ในรถตลาด
สองเป่าเขาเอาเงินลอยใส่หัน
เออ
อย่าเฝ้าดีใจละว่ามันเอาทองมาเบิ่งดูแม่นอยู่
โอ้
โอ้
ยังเลย
ซะนอบาทไหนซะ
ขี่มา
ไหนซะนอบาท
ขี่ใครเอาเบิ่งมันแม่นทองจริงอยู่บ่
กูเป็นคนวีอยู่โอ
เสียงเปลี่ยนแล้ววะ
ติดวัดแล้ว
เสียงเปลี่ยนเลยยายเสียงเปลี่ยนแล้ว เอาเบิ่งดู นี่ไหนมักอยู่บ่เบิ่งแม่นของแท้อยู่บ่นี่
แล้ว
นี่เบิ่งติแหละนี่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 
แน่
เออ
คืออีหยังนี่
เออ
คืออีหยังนี่ คืออีหยังนี่นี่
นี่เอานี่
ไอ้กี่มึงใช้บ่เหินกี่มา
เอาใส่ติแหละ
เบิ่งอย่าเฝ้าเบิ่งเด้อ
ก็ผ้าห่มขาดซะเนาะ
บ่เห็นเอาผ้าห่มออกดูยายผ้าห่มออกซะก่อน
เออ
ผ้าห่มมาออกซะก่อนสู้ซะก่อนได้ไหมเฮ้ย โอ้ยบ่เห็นหอดหุงสำดอก ใส่แหละอันนั้นตะคอไอ้
เอกตาไปเบิ่งให้แม่เด้อ
ก็เอากี่ติแหละนั่น
กี่มันอยู่นี่
นั่นไม่มีตะขอ
นี
ถอด่ติแหละน่ะ
บ่เห็นหุงโอ๊ยบัดนี้จังใส่ดอกนี่กี่มันนี่
ป้าแล้ว
เออ
จังใส่นี่
ก็ใส่ให้เราตัวกี่ก็ได้
บ่เห็นหุง
เอาแว่นตา
บ่เพ่งใดบ่ชู เพ่งไหม
เบิ่งตัวนี้มันกี่เก่ามันดอกนี่บ่จังใส่
อ้าว ฟังไปไงเว้ย
อ้าวนี่ล่ะนี่
มันสวมหัวบ่ได้บ่
ได้ได้
บ่ได้ดอกมันสั่น
ได้
อยู่ดอก
อยู่
อยู่นั่นได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ได้อยู่ยาวเออ
อ่ะปิดคลิปบัดนี้ปิดคลิป
ยาว กี่คือบ่เขาเลย
สิใส่ให้อยู่นี่จังให้เขาใส่ให้
เออซื้อแล้วได้ตูนี่
เดี๋ยวให้โอใส่ให้โอใส่ให้เราปิดคลิปแล้วโอ
ฮะ